นี่ทุกคนของมาถึงแล้ว KUKU ดี ซี Solar Air นะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวแอร์นะทุกคนและนี่เป็นคอมเพรสเซอร์นะทุกคนต่อไปเราจะใช้แอร์จากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วทุกคนไม่ต้องใช้ค่าไฟแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวพี่ๆทีมช่างกำลังจะติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ให้เรานะทุกคนเดี๋ยวเราไปแอบกวนกันดีกว่า เจาะยากไหมครับพี่รูน สุดดอกสุดดอกเพราะว่าผนังบ้านเรามันเป็นสองชั้นไงทุกคน
เป็นรูไหม
โอ้เป็นรูเลยเห็นวิวเลย
เห็นวิวปะ เดี๋ยวเราจะติดแอร์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เราจะแอร์แขวนลงไปแล้วก็ท่อมันจะทะลุออกไปตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราพามาดู
หรือเราจะทิ้งรูไว้ดูวิว
ว้ารูไปเป็นแบบนี้ปุ๊บ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าเรามันเป็นผนังเบิ้ลเห็นปะนี่ผนังชั้นหนึ่งแล้วก็ผนังอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มองออกไปปุ๊บ ก็จะเป็นวิวข้างนอกตาด้าน ต่อไปพี่เขาก็จะติดตั้งแอร์นี้ขึ้นไปแขวนปึ้งแล้วเขาก็จะขึ้นไปทำโซลาร์เซลล์ข้างบน คือพี่ๆทีมช่างเขาน่ารักมากเลยนะเขาขยับแอร์ให้เราดูว่าตรงไหนตำแหน่งตรงไหนนะทุกคนคือเขาเลือกแบบตรงกลางห้องเลย
ไม่ตอนแรกพี่เขาถามว่าจะเอากลางห้องหรือว่าเอากลางทีวีเออ
หรือว่ากลางช่องใช่แต่เขาก็รู้สึกว่าถ้าติดกลางห้องอ่ะมันจะได้อากาศมันจะได้ flow ดีไงเขาก็เลยเลือกกลางห้องเลย
เตรียมบอกเตรียมใจเย็นแล้ว
ใช่ไหมคะจะเย็นนั่นแหละคะ ระหว่างพี่เขาติดตั้งนะทุกคนท็อปจะโหลดแอปอันนี้เลย KUKU ดี ซี Solar นะทุกคนเราจะได้เช็คเกี่ยวกับระบบไฟได้เลยหลังจากติดตั้งเสร็จ นี่จะออกมารู้ก็จะทะลุตรงนี้เลยทุกคนนี่แล้ว
คุณท็อปต้นไม้ในห้องน้ำเรามันจะเลยบ้านออกไปแล้วอ่ะ
มันต้องตัดแต่งแล้วแหละสงสัย มันยาวมาแล้ว คือแอร์แต่ละ บี พี ยู อ่ะทุกคนจะใช้จำนวนแผงไม่เท่ากันนะทุกคนอย่างเราใช้หกแผง
หกแผงเลยเหรอ
ใช่หกแผงอย่างเงี้ยกล่องหนึ่งน่าจะมีสองแผงนะเพราะเขาก็จะคำนวณจาก บี ที ยู นะทุกคนปริมาณไฟที่ใช้ของเราเนี่ยก็ใช้หกแผงเลย อยากไปกวนเขาติดโซลาร์เซลล์อะแต่ว่าไม่ค่อย
อันนี้เขายังติดอันนี้อยู่เลยคอมเพรสเซอร์
ใช่คอมเพรสเซอร์ขอไม่ดูเยอะขอหลบตรงนี้ก่อนเพราะว่าแดดมันร้อนอะ
แต่แดดร้อนๆแบบนี้ดีนะ
เพราะว่าเราจะได้ใช้ไฟฟรีไงทุกคนยิ่งแดดแรงโซลาร์เซลล์เราจะเก็บพลังงานมาปุ๊บเราจะไม่เสียค่าไฟสักบาท
แอร์เรา ใช่ ยิ่งร้อนเรายิ่งไม่กลัวต่อไปเนี้ย
ใช่แล้วยิ่งร้อนเรายิ่งเย็นเรายิ่งใช้ไฟฟรี ท็อปตื่นเต้นกับอันนี้มากกว่ามาลองแอบแกะดูนี่ทุกคนแผงโซลาร์เซลล์นี่อันนี้หนึ่งแผงแล้วอันนี้น่าจะเป็นโฟมกันน่าจะมีสองแผงนะนี่ไงอีกหนึ่งแผงหนึ่งกล่องมีสองแผงทุกคน
แล้วเข้าอันนี้ขึ้นไปติดบนหลังคาเหรอ
ใช่พี่เขาต้องยกอ่ะสงสารพี่เขาจังเลย <laughs> มันต้องยกขึ้นไปบนหลังคาหรือจะติดตรงไหนก็ได้นะทุกคนที่โดนแดดนะทุกคนซึ่งท็อปก็คิดว่ามันไม่มีตรงไหนสูงกว่าหลังคาแล้วไหมอยู่บนหลังคาทุกคนก็รับแสงจากพระอาทิตย์เต็มๆเปียงเปียงเปียงอันนี้คือห้องไฟของเรานะทุกคนรวมกับห้องเก็บของ ท็อปคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมาเชื่อมกับไฟบ้านตรงจุดนี้นะทุกคนเพราะว่ากรณีที่ไม่มีแสงแดดมันจะได้ใช้ไฟบ้านได้ด้วย
เราดูข้างบน
ช่อง service ไฟของฉันโอ้โหสายไฟเพียบ ทุกคนตอนนี้โซลาร์เซลล์หกแผงของเราถูกลำเลียงขึ้นไปข้างบนเรียบร้อย เราขึ้นไปดูกันไหมเราต้องปีนนะดิ
เราปีนไหวเหรอ ขึ้นไปจริงเหรอ
เออเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าข้างบนอ่ะเขาทำเป็นแบบไหนนะทุกคนนี่แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ด้านบนแบบนี้ทุกคนนี่ต่อหมดแล้วเหรอครับพวกนี้
มันสูง
เหลือแต่ทำหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับพ่วงกันตรงนู้นแล้วก็ต่อสายลงไป
อ๋อแล้วก็ลากลงไปตรงมุมนี้ใช่ไหมครับโอเคครับ นี่ข้างบนวิวดีมากแต่แดดร้อนไปหน่อยแดดร้อนไปหน่อย
ไฟเส้นนี้น่าจะของโซลาร์เซลล์แน่เลยเนี่ย ที่เป็นกิฟต์ต่ออย่างเงี้ย
ใช่ แต่ต้องถามพี่เขานะมองไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไม่ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปต่อกับแผงไงที่เราติดเมื่อกี้
ใช่ตรงนี้ไง ใกล้เสร็จแล้วทุกคนนี่ตอนนี้กำลังประกอบตัวนี้กล่อง ดี ซี
ก็คือท่อที่วิ่งข้างบนก็คือไปเอาโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ท่อนี้ก็คือสายไฟบ้านใช่ไหมครับ
อันขวานี้คือใช้ไฟบ้าน
ใช่ครับ เอ ซี
อ๋อ
ตรงๆใช้โซลาร์เซลล์ทางนี้ใช้ไฟบ้าน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหัวท็อปนะทุกคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองกัน
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นสิเพราะมันอยู่ด้านบนเนี่ยมันวางไว้อยู่ด้านบนแต่ว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาลองการใช้งานกันเข้ามาข้างในก่อนได้ไหมตรงนี้มันร้อนมากเลย ปิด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 เราจะไม่ใช้ลมจากหน้าต่างแล้วเราจะใช้ลมจากแอร์และพลังงานแสงอาทิตย์ นี่คือแอร์ KUKU DC Solar Air นะทุกคนเป็นแอร์ Gen สามนะทุกคนและลมที่พ่นออกมาตอนนี้เย็นมากเราสามารถควบคุมแอร์ได้ผ่านรีโมทคอนโทรลนะทุกคนหรือว่าเราอยู่ไกลเราสามารถควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชันเราเปิดแอปนี่แอปเนี่ยบอกหมดเลยนะทุกคนว่าเราดึงไฟจากโซลาร์เซลล์มาใช้เท่าไหร่ไฟบ้านเท่าไหร่กดสั่งการได้แบบตอนอยู่ข้างนอกเลยแบบเปิดแอปปุ๊บรอกลับมาที่บ้านปุ๊บเย็นฉ่ำเนี่ยตอนเนี้ยท็อปใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนดูจากรูปก็ได้เพราะว่าแอปพลิเคชันเขาใช้งานง่ายนะทุกคนเนี่ยจะเป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์พระอาทิตย์นะทุกคนส่งตรงมาที่แอร์เลยส่วนอันนี้เป็นระบบ เอ ซี ไฟบ้านนะทุกคนท็อปปิดอยู่เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยท็อปไม่เสียค่าไฟสักบาทเลยทุกคนเขาเนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งหมดสามรูปแบบนะทุกคนรูปแบบแรกก็คือไฟ ดี ซี นะทุกคนก็คือจากแผงโซลาร์เซลล์นะทุกคนรับแสงแดดมาปุ๊บแล้วก็เปิดทำงานแบบนี้จะไม่เสียค่าไฟสักบาทเลยซึ่งท็อปลองใช้นะทุกคนเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสี่โมงเย็นคือใช้ได้นะทุกคนแล้วท็อปก็ไม่เสียค่าไฟในช่วงนั้นเลยคือที่ท็อปลองใช้นะทุกคนคือท็อปแบบสับ เอ ซี ไฟบ้านลงเลยนะทุกคนก็สามารถใช้งานได้นะคือเขาออกแบบแผงมาให้ให้ให้รองรับกับแอร์เลยทุกคนก็คือใช้งานได้แน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่แบบแสงแดดมันอ่อนๆอ่ะเราก็ใช้โหมดแบบ เอ ซี ร่วมด้วยก็คือสับขึ้นปึ้งทีนี้ไฟก็จะมาสองทางเป็น ดี ซี แล้วก็ เอ ซี ที่เป็นไฟบ้านนะทุกคนก็คือรูปแบบที่สองที่แอร์สามารถทำงานได้ รูปแบบที่สามนะทุกคนเมื่อแสงหมดตอนกลางคืนทีเนี้ยมันจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้แล้วแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะทุกคนเทียบเท่ากับแบบตัว top top เลยนะทุกคนค่า เอส อี อี อาร์ เนี่ยค่าประหยัดไฟนะทุกคนตัวเนี้ยประหยัดไฟนะคือท็อปมีความสุขมากทุกคนช่วงเนี้ยคือแดดมาเลยฉันไม่กลัวแล้วแดดแรงๆฉันชอบเพราะว่าแอร์ฉันจะเย็น